สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะคะ มื้อนี้เฮากลับมาพ้อกันอีกแล้วค่ะ มื้อนี้สาวแพรวกับสิพาพี่พาน้องมาหาเก็บเห็ดคือเก่าแล้วนะคะ เฮาย่างเข้ามาหันกะถือว่าได้แน่อยู่ค่ะ แต่ว่าก็บ่ทันได้ได้หลายเนาะค่ะ ย่างขึ้นมาก็เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง ไปจ้าที่นี่เฮาไปลุ้นนำกันนะคะว่าเฮาสิหมานหรือบ่หมานมื้อนี้พี่น้อง ก็ไปลุ้นไปตามซอยกันละค่ะที่นี่ ไปจ้า พอละค่ะ เห็ดถ่านค่ะ เนี่ย โอ้ยยังกินน้อยอยู่ เห็ดถ่านกำลังเกิดอีกแล้วค่ะเนี่ย เห็ดถ่านหน่อย กะแมนค่ะ สองดอกงามๆ นี่แหละค่ะเห็ดชุดแรกที่เขาย่างเขามาเอาหันค่ะ นี่ค่ะยังเป็น กีน้อยๆท่อเหรียญหาเหรียญสิบอยู่เลย นะ เหยียบได้นี่ค่ะดังกุบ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  เห็ดกอค่ะ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ พ้อเห็ดกออีกแล้วค่ะ กี่น้อย เห็ดละโงกบานหนึ่งค่ะ นี่อยู่บานเดียวโอ้มุนจะเนาะ เห็ดเพิงดอกหนึ่งค่ะ เพิงหยังเพิงนกยูง ดอกหนึ่ง เห็ดละโงกค่ะ จุ่มหนึ่งงามๆเลย จุ่มบักใหญ่เลยนะคะ เคลียร์ขึ้นค่ะ เห็ดก่อใหญ่ค่ะพี่น้อง ดอกนึงค่ะ กระแมน กระแมนค่ะ กระแมนพี่น้อง เห็ดหน้าแหล่ค่ะ ถือฝน เอาได้ปะเนาะดอกนี้ เย็นดีดีค่ะ เริ่มเย็นสวยสวย งามบ่พี่น้อง เดี๋ยวจ้าไปรุ่นเก็บเห็ดนำกันต่อที่นี่ เห็ดก็ค่ะ ดอกงามๆเลยพี่น้อง นี่ค่ะอีกดอกนึง นี่พี่น้องอีกดอกนึงค่ะ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ อืมเบิ่งดอกนี่งามคือกันค่ะ นี่อีกสองดอก ถ้าค่อยๆเปิดหาไปเรื่อยๆก็พอได้อยู่เนาะค่ะเนี่ย เห็ดถ่านค่ะ นี่ก็แม่นเห็ดถ่านค่ะ เห็ดถืกฝนนี่นาบ่งามเนาะค่ะ เราก็ไปทำความสะอาดข้างนอกเอา เพื่อสิบ่กลายเป็น ซาค่ะ เห็ดกออีกดอกหนึงค่ะ เห็ดผึ้งแดงค่ะ พี่น้องเห็ดผึ้งแดงจุ่มนี่ไหมคะ งามค่ะ เห็ดก่อใหญ่ค่ะ บานเปิ้งครึ่ง ค่ะจุ่มหนึง ค่าขี้หินค่ะ นี่ค่ะจุ่มหนึงเลยน้อย บ่าวอีกำลังเก็บอยู่ค่ะ เห็ดผึ้งแดงสองดอกค่ะ เห็ดหน้าแหล่ค่ะ แห้งปัดและแห้งดำ <laughs> โอ้เก็บเห็ดกี่ลายคักมือนี่ ดอกนี้เอาได้บน มันก็เป็นจังซี่ เห็ดถึกฝนเอา ละโงกบานอีกสองดอกค่ะ เห็ดหน้าแหล่อีกแล้วค่ะ เฮ็ดจังใดน้ำจังสีขาวพี่น้องโอ้ มาฝนใส่คักใส่แน่แถวบุ ได้บ่เนาะโอ้ได้ดอกหนึงอยู่มันมีสองดอกค่ะ <laughs> เห็ดลาย แหล่สมชื่อค่ะ <laughs> เห็ดหน้าแหล่ เห็ดกอค่ะ สองดอก โอ้ เห็ดเพิงดอกหนึ่งค่ะเปิดดอกบักใหญ่หนึ่งค่ะสองดอกพุตัวนี้เห็ดเพิงไตไก่ ไตไก่สองดอก จ้าพี่น้องมื้อนี้สาวแพรวกับสิมาสรุปผลงานให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะค่ะ ก็ถือว่ามีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องอยู่ค่ะก็เป็นเห็ดร่วมเห็ดก้อเห็ดเพิง เบิ่งเห็ดเพิงจุ่มนี่ค่ะ งามหลายพี่น้อง เขาก็มีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องหลายเติบอยู่เนาะค่ะถือสิบ่เต็มกระต้ากะถือว่าได้อยู่เนาะมื้อนี้ก็ได้เพราะว่าคนมันก็หลายนะคะ เอาคลิปนี้สาวแพรวกับสิพ่อไว้ซ้ำนี้ก่อนนะคะ ถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแพรวพาไปนำเลยเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ